และที่เหลือ นะครับเราก็ยืนยันว่าเราจะพัฒนา กรอบคนเราก็จะให้เต็ม ให้บริการให้ได้ ระยะหนึ่งเขากลับไปอยู่รพ.สต.ซึ่งมีคนครบมีการดูแลอย่างดีญาติพี่น้องใกล้ๆมาหากันได้เยี่ยมเยียนได้ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็ยืนยันนโยบายนี้ นะครับว่าผมพร้อมที่จะ ถ่ายโอนรพ.สต.ในจังหวัดระยองทั้งหมดยกเว้นที่เขาให้ ท้องถิ่นไปแล้วนะคุณภาพชีวิตได้ของประชาชนได้ หลังจากวันนี้แล้วผมก็สั่งทำปิด ข้างหน้า
ท่านนายกนะคะมอบนโยบายในการสนับสนุนการถ่ายโอนภารกิจให้แก่ผู้ร่วมประชุมทุกท่านค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ไปฟื้นฟูที่เรา พอฟื้นฟูที่เราเสร็จส่งไปรพ.สต.ในพื้นที่ของเขา ที่ญาติพี่น้องเขาอยู่ มันจะเป็นเชื่อมโยงอย่างดีดูแลสุขภาพได้อย่างดีดีว่าปล่อยเขากลับไปแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะมีอาการขนาดไหน เพราะฉะนั้นผมเรียนว่า ในนโยบายเราเนี่ยเราตอนนี้นักข่าวถามผมว่าผมอยากทำอะไร การศึกษาผมทำแล้ว นะฮะถนนหนทางไม่ต้องพูดต่อไปมันก็ต้องหมดเพราะเทคอนกรีตลาดยางไปมันก็หมด เงินก็มีเหลือส่วนหนึ่งที่จะมาทำพวกนี้ ผมตอบเลยว่าผมอยากทำเรื่องสาธารณสุข ดูแลคนในจังหวัดระยอง ดูแลผู้สูงอายุ ผมคิดว่าในครอบครัวคนหนึ่งเนี่ย
ที่พอบอกว่าเราจะขอถ่ายโอนมายังอบจ.ตั้งแต่เดือนตุลาเนาะที่เรามาคุยกันห้องด้านข้างด้านนู้น มัน ทำให้มีกระบวนการอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องคนอย่างหนึ่งคนที่ไม่ขอถ่ายโอนก็ย้ายออกโดนย้ายออกหลายรพ.สต.มีปัญหาเรื่องกำลังคน เราก็หวังว่าตุลาที่จะถึงเนี่ยเราจะได้ปรับและแก้ไขปัญหา ส่วนคนที่มาช่วยราชการ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเห็นว่าทางคณะกรรมการ HR เนี่ยก็ไม่อนุมัติคนที่จะย้ายลงหรือว่าย้ายให้ตรงตามตัวก็ยังมีปัญหาอยู่ ก็ถ้าถ่ายโอนได้ผมก็ดีใจมากก็จะได้พัฒนาแล้วก็ดูแลประชาชน ตอนแรกในเรื่องของการถ่ายโอนเนี่ยก็ยังคิดว่าถ้ากรอบอัตรากำลังเยอะขนาดนี้เราสามารถดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่คนหนึ่งรักษาพยาบาลอีกคนหนึ่งเยี่ยมบ้านอีกคนดูแลบริการประชาชนโควิดมาขนาดนี้ผมว่ากรอบอัตรากำลังที่ถ่ายโอนเนี่ยเพียงพอต่อการทำงานนะครับถ้าไม่พอผมจะขอท่านนายกอีก ครับผมขอบคุณครับ
พร้อมที่จะถ่ายโอน เพื่อแสดงจุดยืนว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองมีความพร้อม ทุกด้านนะครับ ในเรื่องการดูแลรับถ่ายโอนรพ.สต.ในจังหวัดระยอง ยกเว้นที่ถ่ายโอนไปแล้ว ซึ่ง เราวางแผนกันไว้นานแล้วนะครับ ว่าเราจะดูแลพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดระยองทุกช่วงวัยอย่างไร เพียงแต่วันนี้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องการถ่ายโอนก็จะเป็นอุปสรรค ที่ทำให้อบจ.ระยอง ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลได้เต็มที่พูดง่ายๆมันติดขัดเรื่องข้อกฎหมายระเบียบ ถ้าถ่ายโอนมาแล้วก็จบ นะครับเพราะเราคิดว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเนี่ยมีความพร้อมทุกด้านนะครับ ทั้งงบประมาณ ทั้งบุคลากร นะครับที่จะช่วยให้รพ.สต.เต็มคือคนก็เต็มเงินก็มี อาคารดูแลพี่น้องชาวระยองก็พร้อมนะครับ เพราะนั้นก็วันนี้ก็มาเพื่อแสดงว่าอบจ.ระยองมีความพร้อม นะครับที่จะรับถ่ายโอนรพ.สต.หรืออนามัยสมัยก่อนเนี่ยครบ ทุกจังหวัดทั้งจังหวัดเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะ รับถ่ายโอนมาอบจ.นะครับขอบคุณครับ